โอเคครับตอนนี้ ช่างแมวก็ต่อไฟ สาย test กันนะครับเข้าเมนบอร์ดตัวนี้ ก็จะมีเสียง switching hum นะแสดงว่าทำงานนะครับ ตัวนี้นะครับ โทษที ต้องตั้งเป็น AC กันนะครับ โอเค222โวลต์นะครับ AC นะครับตัวนี้ แล้วก็อย่าลืมเช็คสายด้วยตรงนี้สีขาวจะมี thermofuse อยู่นะครับในตรงนี้ ตัวนี้ต้องไม่ขาดด้วยนะครับตรงนี้จุดนี้ ให้วัดเช็ดตรงนี้ด้วยกับสายน้ำตาลตรงนี้นะครับต้องมีไฟนะครับ210โวลต์ หรือไม่งั้นก็เช็คตรงนี้เลยนะครับตรงบิต ตรงสัญลักษณ์บิตไดโอดเนี่ยนะครับ ตรงตำแหน่ง DB310 นะครับ ต้องมีไฟ220โวลต์ครับจุดนี้ จะลำบากนิดนึงมือเดียว โอเคตัดปัญหานะครับ ก็ไปวัด DC เลยนะครับ บวกลบนะครับตรงตำแหน่งวัด DC ตรงตำแหน่ง C315 นะครับ ดูแล IC switching น่าจะทำงาน อาจจะวัดยากนะ มันที่จับลำบากหน่อย ไม่มีที่ยึด มือช่างแมวนะครับ จับตะเกียบลำบากมาก ลืมลบไอ้นี่ ไม่ได้ลบไอ้เหลี่ยม ของ ปลายมิเตอร์นะครับ จับตะเกียบจะยากหน่อย โอ้ย โอ้ย รู้สึกจะได้302โวลต์แล้วครับเดี๋ยว จิ้มยากนะ299นะครับ300โวลต์นะครับ DC นะครับ โอเคทำงาน ไฟ300จ่ายนะครับเดี๋ยวดู switching ไฟ DC ก็ง่ายๆเช็ค5โวลต์เลยก็ได้ครับ ตรง ตัวรับรีโมท โอ้ติดกาวอีก กันน้ำนะครับ นี่ต้องเช็ค C ใกล้ๆตัวนี้ฟิลเตอร์ จะมีเสียง oscillate นิดนึงอยู่ดู DC จุดนี้ ตำแหน่ง C 208 นะครับ
เอาลิงขึ้นไปมันทรมานหาอะไรวะ มันต้องมีจุดประสงค์อะไรมากกว่า แบรนด์กะทิไทย ทรมานสัตว์ ใช่ป่ะอังกฤษป่ะต่างประเทศมันแบนกะทิไทยไม่ให้เข้าเพราะว่ามันเป็นการทรมานสัตว์ที่ให้ลิงขึ้นไปเอา
เดี๋ยวหาวิธีโอเคจับกาวตรงนี้นะครับก็ลบ วัดตรงนี้เลยก็ได้ D 102นะ ไอ้201ตัวนี้201ได้ 12.11 โวลต์ DC นะครับ ตั้งมิเตอร์ DC แล้วก็วัดตรง D 22นะครับ เอ๊ะ202นะครับ ตัวนี้ได้6โวลต์นะครับ5โวลต์6โวลต์ละ รุ่นนี้ได้6โวลต์นะ ตามมิเตอร์ดิจิตอลแล้วกัน โอเค ตัวนี้ opto ฝั่งมอเตอร์นะครับมอเตอร์ จะต้องวัดเช็คนิดนึง เท่าไหร่มารุ่นนี้นะ ปัญหาคือเรื่องจับกาวนะครับเดี๋ยวปักคีบช่างแมวไม่ได้ น่าจะอยู่ที่รถ โอเคนะ ลองกดรีโมทเปิดดูก่อนนะฮะไฟ6โวลต์ฮะไอ12โวลต์มี โอเคเปิดติดนะครับ โอเคน่าจะใช้ได้ เดี๋ยววัดไฟมอเตอร์นี่เดี๋ยว จะวัดยากอยู่นะครับขาจะมี1 4 5 6 7นะครับ1ไฟบวก300แน่นอน4กาวนะครับ5 5นั้นเป็นไฟเลี้ยงหรือเปล่านะครับ15 โวลต์
หายขวาแล้วมัน
เดี๋ยวดูอีกทีนะเดี๋ยวไปวัดดูอีกที โอเคแล้วก็จับปิดไฟนะครับจับดูตัว IC ด้วยนะครับร้อนไหมนะครับ ถ้าไม่ร้อนก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมาก โอเคตอนนี้ไฟทุกอย่างได้ปกติแล้วก็เปิดติดแล้วนะครับ แต่ยังไงก็ แสดงว่าเมื่อกี้ IC น่าจะ protect นะครับ protect ไฟตกนะครับ ก็เลย protect ยังไม่ช็อตนะครับ วงจรจับกระแสต่างๆ ว่าบอกว่าผิดพลาดนะครับ เพราะมดจะตัวเปียก โอเค นี่เราก็ ต้องจริงๆอยากจะวัดไฟขาชุดมอเตอร์นะครับ เมื่อกี้ก็ลองวัดมอเตอร์นะครับ ขึ้น แดงดำสลับกันนะครับอยู่ที่800 โอห์มนะครับ
200 เมตรแล้วก็เลี้ยวซ้าย
เอาสีแดงบวกจับดำ ดำจับแดงนะครับ จะมาวัดให้ดูที มันวัดยากนะไม่ใช่อะไร อ๋อไม่วัดละ มันวัดยากนะ เดี๋ยวขอประกอบลองดูก่อนแล้วกัน รอดไม่รอดนะครับ แต่เมื่อกี้เปิดติดก็น่าจะรอดนะครับ แต่เมื่อกี้โอมมอเตอร์ก็เช็คก่อนนะครับ ที่จะเสียบต่อนะครับ กันเหนียวนะครับ บางถ้า เกิดอาการช็อตหรือว่าอะไร supply เปิดไม่ติดต้องเช็คให้หมดนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ไฟเยอะๆนะครับโอเคประกอบไปแล้วนะครับ ยังไม่ใส่สายที่ไปคอยร้อนนะครับ ก็เปิดด้วยกัน โอเค มอเตอร์หมุนได้นะครับ โอเคทำงานได้นะครับ ไฟกระพริบนะครับ เนี่ยรอ โอเค เสียงรีเลย์ทำงาน อ้าวทำงานแล้วตัดเลย คอมทำงานแล้วตัด
ช่วยในบ้านไม่มีแล้ว มึงไม่มีเรื่องคุยเลยเหรอเนี่ย
หรือว่า จับกระแสอะไรผ่านเหรอ
แล้วนี่ไงอีสานหนักแต่มาเอาอันนี้
ตัดนะครับ เรียกว่ารีเลย์มีปัญหาด้วย ไฟอ๋อ speed ใหม่อีกแล้ว ทำงานยังไม่นั่น ยังไม่ on ตัวนี้1 โวลต์นะครับ รอแป๊บหนึ่งเมื่อกี้ดังอะไรมานะ รอหน่วง3 นาทีนะครับ speed แล้ว หรือว่าจับกระแสได้เหรอรอบนี้ อ๋อทำงานแล้ว รี on นะครับ219 โวลต์นะครับ โอเคเดี๋ยวจะมาปิดแล้วต่อให้ครบดูอีกทีนะ ได้จากกระแสแอมป์ดู ปิดเครื่องก่อนนะครับ ลองเปิดดูทีนะครับ ต่อสายแป๊บหนึ่ง โอเคครับเปิดใหม่ทีนะครับ ไฟ LED จะกระพริบนะครับ
อะไรนะหนูเป็นโรคอะไรนะตอนเมื่อวานที่คุยกัน
โอเคต่อแล้วจะเป็น0นะครับ
ห้ามพูด
ไฟเข้า ก็219 โวลต์นะฮะตอนนี้
เป็นอะไรไม่รู้ต้องการเงินตลอดเวลาใครก็ได้ให้
รอดู รอคอมเพรสเซอร์ on แป๊บหนึ่งนะครับ รอ รีเลย์12 โวลต์ทำงาน
ผมแค่บอกดันลงไปกูยังงงๆเลยปกติก็ออกไม่
โอเคตอนนี้คอมเพรสเซอร์ on แล้วครับ วัดโวลต์กัน โอเค217.18 โวลต์นะครับ โอเค ตกไป1 โวลต์ คอมเพรสเซอร์เริ่มทำงาน คอมเพรสเซอร์ทำงาน แต่ คอมเพรสเซอร์ทำงานแต่มอเตอร์หยุด ทำแล้ว โอเค อ๋อจะหยุดพักหนึ่งนะครับเมื่อกี้ แล้วก็ speed มอเตอร์ขึ้นมา เดี๋ยวขอจับกระแสแอมป์ดูก่อนนะฮะ กระแสตอนนี้อยู่ที่ 3.16 นะครับ 17 ขึ้นเรื่อยๆอยู่นะครับ โอเค speed พัดลมขึ้นแล้วนะครับ 3.29 30 นะครับ ไม่บอกแอม ก็ไม่น่าเกิน 3.5 แอมป์นะครับรุ่นนี้ 9,000 VU โอเค ก็น่าจะประมาณนี้แหละครับใช้ได้ โอเคไงประกอบอีกทีนะครับ ยังไงช่วยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ สู้ๆครับขอบคุณครับที่รับชมผลงาน โอเคยังรอดอยู่นะครับยังรอดอยู่
ห่อใหม่เหรอ